หลวงพ่อครับมีงานนี้เสร็จไปแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มยังไม่เริ่มครับเนี่ย
วันที่ 6
อ๋อเตรียมงานไว้วันที่ 6แล้วครับ
วันที่ 6เดือนหน้า
อ๋อเดี๋ยวผมขอขึ้นไป ข้างบนได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ขอบคุณครับสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่างซากนอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆอ่างกันครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำก็ยังไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าก็มีพวก ที่มาตกปลานะครับตกปลา มีแพมีตกปลาอะไรอย่างนี้ครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งของ หนองปรือนะครับหนองปรือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของเมืองพัทยานะครับ พัทยา เดี๋ยวเราไปบนเขากันครับไปกันเลยครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ทางวัดเขาก็น่าจะมีงานอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจว่า มีงานไปแล้วหรือว่า เพิ่งจะเริ่มงานนะครับพ่อครับมีงานนี้เสร็จไปแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มยังไม่เริ่มครับเนี่ย
วันที่ 6
อ๋อเตรียมงานไว้วันที่ 6แล้วครับ
วันที่ 6เดือนหน้า
อ๋อเดี๋ยวผมขอขึ้นไป ข้างบนได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ขอบคุณครับ เข้ามาบริเวณวัดรู้สึกว่าเย็น เย็นดีครับเย็นแบบ เรารับ โอโซนธรรมชาติเลยครับ เป็นป่า ตรงนี้เขาเรียกวัด น่าจะเป็นวัดเขาดินนะครับ น่าจะเป็นวัดเขาดิน เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็ พอเราเข้ามาในบริเวณวัดรู้สึกว่า เย็นมากเลยครับ ขึ้นมาข้างบนกันแล้วนะครับก็ เป็นวัดที่สงบเงียบมากครับไม่มีพระไม่มีเณรเลยครับเพราะว่า ไปเตรียมงานอยู่ข้างล่างกันนะครับ พอเราขึ้นมาข้างบนก็จะ แบบนี้นะครับเพราะว่า วันนี้เป็นวัดที่ดีอย่างนะเพราะว่า เครื่องสังฆทานอะไรต่างๆนี่เขาจะเอามากองไว้ที่เดียวกันนะครับ อย่างตู้น้ำนะครับ อย่างตู้น้ำที่ญาติโยมมาทำบุญทำทานนะครับจะใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้เลยนะครับ ญาติโยมใครไปใครมาก็หยิบกินเลยนะครับ แช่รอญาติโยม คนที่มาวัดนี้นะครับ จะเอาน้ำเอาอะไรมาทำบุญทำทานก็จะมีตู้แช่ตรงนี้ไว้เลยนะครับ เรามาเราก็หยิบกินได้สะดวกเลยนะครับ ก็โอเคครับเป็น วัดที่ดีอีกวัดหนึ่งนะครับ นี่คือจุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งของวัดนี้นะครับ มันจะมีจุดชมวิวข้างบนนี้นะครับ เราจะชมวิวได้360 องศาเลยนะครับ มองได้รอบทิศเลยนะครับ จะมีจุดขึ้นให้มาชมวิวด้วยนะครับ วันนี้อากาศ ตอนเช้าก็จะประมาณนี้ครับที่เรามองเห็นนะครับ ริบๆนู่นนะครับ เขาชีจันทร์นะครับ มาวัดนี้ก็มา ง่ายครับ มาเส้นอ่างซากนอกครับ ตอนมาเราก็เปิดตัวกันที่ฝั่งนู้นนะครับ สันเขื่อนฝั่งนู้นนะครับ แล้วตอนกลับนะครับ เราก็จะมา ปิดตัวกันฝั่งนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ